一瞬だけ止まらない世界を駆け抜けて、彩れあなたらしくあればいつだっても手が果てなく伸びる影を越えて Take on your way 迷わずに Go ahead。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ลง2คลิปเลยนะ คลิปนี้คลิปที่2นะครับ ก็จะสุ่มแจก ID นะครับ มาประกาศสุ่มนะครับ ว่าจะสุ่มตอน4 ทุ่มนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้ากลุ่มนะครับพลาดเลยนะครับ แล้วก็ผมจะสุ่มแจกแพ็ค89 ตามที่พูดเอาไว้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ไม่ใช่คลิปนี้นะ คลิปนี้ผมมารีวิว ID นะครับ เห็นว่าผมมีแต่แจก ผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็ บอกคอนเทนต์ผมได้นะ ผมจะ หามาทำให้ได้นะครับ ก็จะมารีวิว ID ตัวนี้ก่อนไม่ใช่ ID หลักนะ ตัวนี้คือเพิ่งซื้อมานะครับ ไม่มีอะไรจะทำนะครับ ก็ซื้อมารีวิวนะครับ แล้วก็จะขายไปนะครับ ถ้าใครซื้อไปก็ว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุ้มไหมนะครับ ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ไทกาแม็กนะครับ แล้วก็คิริวแม็กนะครับ แล้วก็มูลดุริยางนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับลีน่านะครับ ตามด้วย บาวซุดนะครับ มีบินมีผีจีนด้วยนะครับ มูลผีจีนนะครับ ก็อุลตร้าแมนซีโร่นะครับ เซตอุลตร้าแมนก็อันนี้ก็มีนะครับ ผมไม่รู้ชื่อนะ อันนี้เซจูโร่นะครับ กล่องข้าวนะครับ แล้วก็ กินเปนะ กินเปใช่ปะมูลผีจีน แล้วก็เนี่ยมีทามามะด้วยนะครับ ใครที่อยากหาทามามะนะครับ แล้วก็มีไอตัวนี้นะครับยัตเตอร์แมน2นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับโบยักกี้นะครับ แล้วก็มงนะครับมงแม็ก มันไม่ดีนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมไม่ขี้เกียจอ่านนะครับทอนจูร่านะครับ แล้วก็ต่อไปนี่นะครับอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ก็มีเยอะนะอุลตร้าแมนอันนี้ P100 นะครับ P100 นะครับ P100 นะครับ มีทีมกบด้วยนะครับ ทีมกบ P100 ทีมกบ P500 2ทีมนะ ก็ดูเอาครับ คุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้ม <laughs> ยังไงก็ไม่คุ้ม มาซื้อกับผมเลยครับ ไม่คุ้มแน่นอนซื้อต่อผม ราคาก็พันอัพอยู่แล้วครับ ID นี้ ก็เกียร์นะครับ เกียร์ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ เกียร์ก็มีเนี่ย อันนี้ฟรี ช่องนี้ฟรี เนี่ย 1 2 3แล้วก็มี limited นิดนึง limited นิดนึงนะครับ ก็ปั๊บ อ้าว UFO อยู่ไหนวะ อ้าว เกียร์น้อยเกิน ก็ใครจะซื้อต่อผมก็ไม่คุ้มนะครับ <laughs> ขายต่อให้ไม่คุ้มนะครับ ใครจะมาซื้อนะครับ ก็ไปดู PVP กันนะครับ ว่าจะไปถึงไหนนะครับ ก็จะโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับ อือหือ คือโหดจริง โหดจริงนะครับ อันตัวนี้เหรอ น่าจะไหว ไหวปะ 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 ลองดูวะ ลองดูไหม ลองดูไหม เผื่อมันไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็ทีมผมไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน แล้วก็กดออโต้คูณ2ไป ดูนะครับ คิริวนะครับ คิริวมันก็ใช้แทนดัตได้นะ ผมคิดว่านะ คิริวมันก็ใช้แทนดัตได้นะ แต่ว่าตัวผมเริ่มไก่อะ กดโล่มานะครับ กลางโล่ไป โล่เขาหมด ใส่อันนี้ไป ตามด้วยตัวนี้นะครับ ทีมนี้ไม่ได้ใช้ ไป จะไหวไหมไม่รู้นะครับ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วครับ โอ้ ทีมแบบนี้ผมก็ไม่ไหวแล้ว คือมันมี ก๊อปอ่ะ มันมีตัวก๊อปอ่ะ เฮ้ย ทีมโค้ชไก่ อ้าว ยิงหน่อย เอาหน่อย เฮ้ย เอาหน่อย เฮ้ย ยอมแพ้ไปนะครับ ไม่ไหว นี่ครับ การรีวิว ID ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ แต่ว่าตัวแม็กแม่งโคตรเยอะครับผม ก็สำหรับที่ใครเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ในกลุ่มนะครับ ย้ำนะครับ แจกในกลุ่มนะครับ กดเข้ากลุ่มเลยนะครับ เพราะว่า 4 ทุ่ม สำหรับใครที่ไปโรงเรียนนะครับ ก็ ค่อยมาดูตอนตื่นเช้าก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะยังไม่แจกให้ใครนะ แต่ถ้าเขาทักมายืนยันตัวตนผมจะแจกเลยนะ ถ้าคนนั้นได้นะ ถ้าไม่ทักมานะครับ ผมก็จะให้สละสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ทักมานะครับ ให้สละสิทธิ์เลยนะครับ แล้วก็ จะมี ให้ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ ให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมจะ หาคอนเทนต์มาให้นะครับผม ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้